สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม พาทุกท่านนะครับ กลับมาติดตาม ความคืบหน้า ที่อ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำ ตำบลโนนราศีอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ โอ้โห นี่เขาแอบติดตั้งกันสะพาน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย ข้ามได้แล้วนะครับ มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านแล้วเมื่อกี้ สอบถามทีมงานบอกว่า ติดตั้งเสร็จ แล้วก็เปิดให้รถสัญจรได้เมื่อเวลา 9 นาฬิกานะครับ หรือว่า 3 โมง 3 โมงเช้า นี่ครับข้ามได้แล้วครับ 3 โมงเช้าของวันที่ 10 สิงหาคม 2567 เป็นสะพานเหล็กนะครับ นี่ ทีมงานฝั่งนู้นเขายังติดตั้งกาดถนนแหละ สะพานชั่วคราวหรือว่าสะพานแบริ่งครับ แล้วเสร็จดีหรือยังไม่รู้ รู้แต่ว่า รถวิ่งผ่านได้แล้วนะครับ ฝั่งนู้นนี่จะเป็นฝั่งบ้านโคกกลาง ฝั่งที่ผมอยู่ก็จะเป็นฝั่งบ้านบ่อหลุบ หันมาในตัวอ่างครับ นี่งานหินเรียบร้อย เหลือกองดินกองเดียว กับเก็บรายละเอียดนิดหน่อย เรือดำน้ำลุงตู่ยังไม่ดำน้ำนะครับ ยังโผล่อยู่ หันออกมาดูด้านนอกครับ ด้านนอกตัวอ่างเส้นทางที่มวลน้ำเมื่อเกินระดับจะไหลล้นไป อย่างที่บอกนะครับ ว่าคลองน้ำเนี่ยเขาก็จะมีการทำให้เหมือนเดิม แล้วก็อย่างที่เห็นครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เหลืออยู่นิดเดียวครับ ฝั่งของบ้านโคกกลางก็จะบรรจบกัน กำลังเสริมกำลังเติม กำลังตกแต่ง ก็จะเป็นคันคลองครับคลองน้ำ ด้านท้ายอ่าง รถแบคโฮ3คัน มีเสริมเติมหิน มีเคลียร์งานดินครับ กำลังพลด้านล่างก็ลุยอยู่ ถนนที่เปิดให้ สัญจร บริเวณด้านล่างนะครับ นอกอ่างเนี่ยปิดแล้ว ไม่สามารถสัญจรได้แล้วนะครับ ขุดคลองน้ำดักเอาไว้แล้ว เรียงหินสวยงามเลย นี่ครับหินเสริมเติมเข้าไป ตามแนวสโลป ของ คันคลองครับ เปิดให้สัญจรอย่างเป็นทางการ นะสำหรับตัวสะพานชั่วคราว ข้างล่างก็ เป็นช่อง ระบายน้ำ หรือว่า ฝายน้ำล้น ชั่วคราวนะครับทุกอย่างชั่วคราวหมดเลย งบประมาณออกเขาจะมารื้อทำใหม่ อากาศร้อนๆเลยครับ ลุยกันมา ตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคม วันที่ อ่างแตก แล้วก็วันนี้ ก็ถือว่าอยู่ในช่วงท้ายๆแล้ว 10 สิงหาคม เนี่ยครับหินใหญ่ เสริมเข้าไปป้องกันน้ำกัดเซาะ ฝั่งโน้นก็ งานดินครับ โยนดินขึ้นคันคลอง ฝั่ง ที่อยู่ตรงกลางครับ ส่วนคันนี้เรียงหินครับ นี่คือบริเวณด้านท้าย ทิศทางที่น้ำจะไป ก็ทำเป็นขั้นบันไดชะลอน้ำเอาไว้ น้ำล้นเมื่อไหร่ก็น่าจะได้กลับมาชมกันอีกทีนึงนะครับ ภาพรวมถือว่าเกือบจะ 100% แล้วครับ ที่เหลือก็คืองานเสริมเติมแต่ง แต่ว่าตัวหลักๆก็เหลือนิดเดียวนะครับเหลือนิดเดียว บริเวณ คลองน้ำ โกเบโก้คันที่อยู่ตรงกลางครับ ซึ่งกำลัง ทำคันคลองอยู่ อากาศร้อนมาก นี่เป็นบรรยากาศ ของอ่างเก็บน้ำ ห้วยเชียงคำ ร้อนจริงๆครับ อากาศร้อนมากบอกเลย ก็มีการโรยหินคลุก แล้วก็ติดตั้งสะพาน ติดตั้งกัน ตั้งแต่วันที่ 9 นะครับ ติดตั้งแล้วก็ล่วงเลยมาถึง กลางคืนของวันที่ 9 เลย เสร็จในกลางคืนเลยนะครับ ดึก ดึกดื่นเลย แล้วก็มาเปิดให้ใช้งานได้ ก็คือเวลา 9 นาฬิกา ของวันที่ 10 อันนี้สอบถามทีมงานมานะครับ เดี๋ยวจะเจอช่างสุบรรณเดี๋ยวผมจะ พาไปคุย กับช่างสุบรรณอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้อากาศร้อนมากครับ ถ่ายนานไม่ได้ครับ มือถือ ภาพมันกระตุก ไม่ค่อยสู้ร้อนเท่าไหร่ ต้องไปก่อนแล้วครับผม เจอกันช่วงหน้าครับ สวัสดีครับ